เราจะโยนเบาๆไม่โยนรุนแรงนะคะรุนแรงเดี๋ยวจะไปเจอกับโต๊ะท่าน VIP ค่ะ จริงๆเจ้าสาวต้องหันหลังนะคะ เจ้าสาวต้องหันหลังแต่ว่าขอเวลาจัด เคลียร์องค์ประกอบหน่อยนะคะพี่จอมขาจัดกระโปรงให้สวยงามแบบไหนดีคะค่ะต้องให้พี่ช่างภาพเป็นคนจัดนะคะจะได้ภาพที่สวยงามเอาล่ะน้องบุ๊กจัดเอง <laughs> น้องบุ๊กว่ามาบุ๊กจัดให้ พี่บุ๊กขาพี่บุ๊กช่วยประคองเอวโอบเอวน้องค่ะโอบเอวน้อง เบาๆเดี๋ยวน้องหงายใช่ค่ะ น้องเอ๊ค่ะ ไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเพื่อนอยู่ด้านหน้านะคะ พร้อมไหม ดิฉันต้อง เดี๋ยวพี่แอนช่วยนับไปด้วยกัน เอานะ1 2 3พี่จอมคะเพื่อนเจ้าสาวเขารู้คิวกันหมดแล้วค่ะว่าต้องมีโยนหลอกแน่นอนเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาจริงแล้วนะพี่จอมพร้อมนะอย่ามัวแต่โฟกัสแต่เพื่อนเจ้าสาวนะ นับ1นับ2นับ3ค่ะ โอ้โห